รายการนี้อาจมีเนื้อหาบางช่วงบางตอน ใช้คำพูดไม่สุภาพน้องๆหนูๆควรมีผู้ใหญ่นั่งดูอยู่ข้างๆด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปนะครับ
เอ้าสวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้ก็มาพบกับช่อง Thebank เท็กซัสริก นะครับ วันนี้พี่แบงก์ก็จะมาตามสัญญานะครับผมที่ว่าจะไปเล่นบล็อกตัวนู้นตากล้องแพงไปหน่อย เดี๋ยวซูมให้อีกที เดี๋ยวจะพาน้องๆมาสอน ollie ขึ้นบล็อกกันไปดูกันครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสถานที่เกาะลอยศรีราชานะครับ park skate park เกาะลอยศรีราชา ก็บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้เดี๋ยวส่วนคลิปรีวิวเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนี่ประมาณนี้ ว้า ก็ในบล็อกที่เราจะเล่นกันนะครับอันนี้บล็อกที่ผมฝึก fifty กันอยู่ก็เล่นจนพังอะไรกันหมดละ หาคนสนับสนุนครับนี่ครับบล็อกตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาสเก็ตเข้าไปวัดดูว่ามันจะสูงไหม อ่ะ มันก็ค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนน้องๆฝึกกัน เดี๋ยวถ่ายเป็นหน้าผมดีกว่ามันจะได้ง่ายๆนี่ ก็ความสูงของความสูงของบล็อกนะครับก็ประมาณ สูงอยู่ เนี่ยก็ถ้าพี่ยืนก็ประมาณนี้เลย ถ้ายืน โอเค คิดว่าน่าจะได้ครับ แต่วิธีการขึ้นนะครับก็เหมือน หันมาทางนี้หน่อยแต่ก็ วิธีการขึ้นนะครับ ก็ วิธีนี้เลย เดี๋ยวจับภาพไปที่นี่นะครับตะกล้องใหม่ครับนี่ จับภาพไปปุ๊บ วิธีการขึ้นก็หาจังหวะครับส่วนมากพี่จะใช้จังหวะในการขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลยแป๊กขึ้นไปเลย แป๊กขึ้นไปแล้วก็ ดันเท้าไปด้านหน้าอันนี้ต้องดันเท้าเยอะหน่อยเพราะว่าความสูงมันค่อนข้างสูงมากนะครับน้องๆก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววิธีต่อไปก็คือพอเราดันเท้าไปเสร็จปุ๊บ พอเราบอร์ดขึ้นมาถึงนี่ปุ๊บ ก็อย่างที่พี่บอกครับเท้าหลังจับไปเลยเท้าหลังจับปุ๊บ แล้วเท้าหน้าอีกทีเวลาปาดขึ้นไปเพราะเท้าหน้ามันต้องอยู่อย่างนี้เท้าหลังจับลงแล้วปุ๊บแล้วก็จับแล้วก็ย่อเลยแล้วก็ไปต่อ แล้วก็ลงไปเลย ลงไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขอทำใจแป๊บนึงก่อนนะครับน้องๆไป โอเคครับน้องๆเดี๋ยวส่วนคลิปนี้มันก็จะสอนแบบวิธีเร็วๆลัดขั้นตอนหน่อยนะเพราะว่า ดูจากบรรยากาศแดดเดี๋ยวตากล้องแทงให้ดูหน่อย อันนี้คือบรรยากาศตอนเที่ยงสดๆนะครับ ตอนเที่ยงสดๆเลยโคตรร้อน โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะเริ่มสอนเลยปะ เดี๋ยวก่อนที่พี่จะไป ขึ้นเทคแรกให้น้องๆดูนะก็คือ ให้น้องจับตาดูที่ขาไม่ใช่ที่หน้าตาของพี่นะครับจับดูที่ขากับสเก็ตบอร์ดเวลาขึ้นไปเดี๋ยวพี่ทำภาพ slow ให้เหมือนเดิมน้องๆไปกัน เป็นไงน้องๆคุกฝุ่นรู้จักป่ะหนุมานคุกฝุ่นส่วนพี่นี่แบงค์คุกฝุ่น พลาดเมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พี่ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เป็นการสาธิตนะครับน้องๆเป็นการสาธิตในการล้มที่วิธีที่ถูกต้องทุย ลิ้นพันกันละ วิธีที่ถูกต้องนะครับน้องๆวิธีล้มปุ๊บเราต้องล้มแนวข้างแล้วกิ้งไปเลยน้องๆเฮ้ดูเทคใหม่ไป โคตรร้อนโคตรเหนื่อยดูเหงื่อ สีผมจะตกแล้วเนี่ยใช้แค่แว็กปะโถไป เดี๋ยวถ่ายยาวให้ดูเลยเดี๋ยวหาว่าตัดต่อหรือเปล่า เดี๋ยวจะน้องๆจะหาว่าเราตัดต่อ ไป เนี่ยน้องๆ พี่คนจริง ไม่มีการตัดต่อ แต่ตอนนี้โคตรร้อนเลยนู่นดูดวงอาทิตย์ตากล้องถ่ายดูดวงอาทิตย์ดิ เที่ยงตรงดวงอาทิตย์ตรงหัวนะน้องๆพี่โคตรร้อนเลยว่ะ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปแล้วก็ ปิดคลิปแค่นั้นเข้าใจไหมครับน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายช็อตก่อนโอเคไปเจอกันที่ช็อตไป เป็นไงเป็นไงไม่เคยพลาดพลาดแค่รอบเดียวน้องๆกดไปเลย ทำไมเต้นไม่ได้ สู้ตายเพื่อแดด สู้ตายเพื่อแดด เห็นล้มไปหลาย take ไว้น้องๆมันประกอบกับการเหนื่อยด้วย หายใจแป๊บ มันประกอบกับการเหนื่อยด้วยแล้ว การที่เรามาเล่นตากแดดอย่างเงี้ยมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกนี่ถ้าพี่ไม่รักน้องๆถ้ากลัวคลิปลงไม่ทันวันนี้นะ พี่ก็คงไม่ถ่ายดูบรรยากาศดิ อย่างแดดโคตรร้อนมาเล่นกันเนี่ยอยู่กันสองคนเนี่ยบ้าๆบอๆเนี่ยดูดิ โอ้โหคนอื่นเขาขี่รถผ่านไปผ่านมานี่มองกันหมดละไอ้พวกนี้บ้าไว้เล่นสเก็ตกลางแดดอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าเรื่องสาระหน่อยนะครับน้องๆ ก่อนที่ทุกคนจะมาขึ้นบล็อกสูงๆอย่างนี้ได้นะครับ ผมแนะนำ ให้วิธีกายขึ้น เอ้ยล็อกไอ้เนี่ยล็อก เขาเรียกว่าล็อกอย่างเงี้ย อันนี้สมมุติว่าเป็นบล็อกนะครับเราล็อกขึ้นมาใช่ปะครับ อันนี้เป็นเท้าหลัง ล็อกขึ้นมาเราเหยียบเท้าหน้าหน่อยให้เราล็อกไปอย่างนี้ก่อน แล้วเท้าหน้าแล้วก็เหยียบหน้าขึ้นแล้วก็ให้มันกลายไปอย่างนี้เลย มันถึงจะ perfect นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้ทำล็อกเพราะว่าผมทำล็อกไม่เป็น แต่ในส่วนตัวนะครับ แต่กล้องลอง pan ไปดูตัวนู้นดิ ในส่วนตัวนะไอ้บล็อกตัวนู้นน่ะ เนี่ยไอ้ขั้นบันไดเล็กๆตรงนั้นน่ะทุกคน จะทำอย่างนั้นก่อน ก็ได้ มาเดี๋ยวพี่ก็จะขออีก2 take แล้วกันถ้า2 take ลงเดี๋ยวก็ โอเคตามนั้นพูดไม่ออกร้อน
One, two, three, come on!
โอ้โหเป็นไง สุดยอด ที่เหลือก็เหลือเค้กแล้วครับร้อนไม่ไหวเว้ยเฮ้ยพวกมึงสงสารกูบ้างสิ โธ่ ขอโทษทีที่พูดคำหยาบแต่มันร้อนไปเค้กนึงตากล้อง ติดกันแต่ก็ไป แม็กก่อน ว้า โคตรร้อนน้อง ดูดิมีแต่เขาเรียกอะไรนะทุ่งลาเวนเดอร์อันนี้ทุ่งกลางแสงแดดดูดิข้างหลังนั้นมีแต่แดด ถ้าพี่ไม่รักน้องๆน่ะพี่ไม่ทำคลิปอย่างนี้ออกไหมน้องๆนะเนี่ยดูดิต้องมาตากแดด ทำคลิปเนี่ยตอนเที่ยงตรงโอ้โหมันไม่มีใครดูเขาคิดว่าจะเป็นคนบ้ากันอยู่แล้วแหละดูดิมาเล่นสเก็ตกลางแดดมันไม่มีใครก็ตามมาดูดิไม่มีคนเลยปกติตอนเย็นเนี่ยคนแน่นสนามเลยนะครับ แต่พี่เลือกที่ไม่มาตอนเย็นก็เพราะว่าพี่อยากให้น้องๆได้ฟังเสียงสดๆแล้วก็ภาพสดๆเลยมันจะได้ไม่มีคนมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญนะขาดไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับคลิปผมจะมาทุกวันจันทร์ พุธแล้วก็ศุกร์แล้วก็อาทิตย์4 วันเลยนะครับเต็มๆ4 วันเต็มๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนในคลิปนะครับก็ย้ำอีกที ว่าอย่ามองที่หน้าพี่หรือตัวพี่มองที่ขากับสเก็ตบอร์ดไว้นะครับแล้วก็พี่ขอฝากเพจไว้ด้วยนะครับเพจก็ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนน้องๆไป